สนับสนุนโดย ตราแม่ครัว ตราฉลากทอง ตราแม่ครัวฉลากทอง
360 องศา Go Green ในช่วงเวลานี้มาดูกันว่าข้อมูล Go Green จะนำท่านไปสู่การระวังภัยในวันอังคารที่ 19 มีนาคม 2567 อย่างไรนะครับเราไปเริ่มที่การดูปัจจัยควบคุมอากาศที่จะกระทำกับเราเพื่อเห็นภาพของสิ่งที่เกิดขึ้นตามมานะครับก็หลังจากที่เราเจอกับความร้อนอบอ้าวปกคลุมประเทศไทยตอนบนมาอย่างต่อเนื่องแต่ 24 ชั่วโมงข้างหน้าครับ การมาของความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นหลงฤดูจากจีนที่ผมมีการเตือนมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับจะแผ่ลงมาปกคลุมไทยตอนบนทางภาคอีสานครับซึ่งก็จะไปเข้าสูตรของการที่ผมบอกมาตลอดว่าเมื่อมวลเย็นลงมาปะทะกับอากาศร้อนชื้นที่สะสมรอตัวอยู่ในประเทศไทยจะทำให้เกิดเป็นสภาพอากาศปั่นป่วนในลักษณะพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงฟ้าผ่าลูกเห็บตกหรือที่เรียกว่าพายุฤดูร้อนที่มีอันตรายได้ครับเป็นสภาพอากาศที่คุณผู้ชมไม่ใส่ใจไม่ได้เพราะว่าอาจทำให้ท่านได้รับความเสียหายได้นะครับขณะที่ภาคใต้ครับการลงมาของมวลเย็นจีนหลงฤดูนี้ก็ทำให้ 24 ชั่วโมงหน้าลมที่พัดปกคลุมภาคใต้ก็จะมีกำลังแรงขึ้นเช่นกันนะครับทำให้โอกาสมีฝนของภาคใต้เพิ่มขึ้นคลื่นลมทะเลในอ่าวไทยตอนล่างก็จะมีกำลังแรงขึ้นด้วยครับ จากสภาพปัจจัยควบคุมอากาศเป็นแบบนี้จึงนำไปสู่การเตือนภัยความเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมที่คุณผู้ชมจะได้เจออังคารที่ 19 มีนาคมดังต่อไปนี้ครับ อันดับแรกระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อนก่อนนะครับล่าสุดกรมอุตุนิยมวิทยาได้ประกาศเตือนออกมาว่าจะมีผลกระทบกับคุณผู้ชมในจังหวัดต่างๆที่เห็นอยู่นี้เป็นเวลา 2 วันคือเริ่มตั้งแต่เช้า 19 มีนาคมเจอกันก่อนที่อีสานตอนบนจากนั้นระวังครับครึ่งเช้าทั้งภาคอีสานและภาคตะวันออกจะเจอกับฝนจากพายุฤดูร้อนเล่นงานได้กันเป็นส่วนใหญ่โดยหลายท่านอาจเจอแบบครบเซตคือฝนตกหนักลมกระโชกแรงฟ้าผ่าลูกเห็บตกได้ด้วยนะครับจากนั้นช่วงเย็นฝนจากพายุฤดูร้อนจะเกิดขึ้นเกือบทุกพื้นที่ในไทยตอนบนซึ่งก็รวมถึงกรุงเทพปริมณฑลด้วยครับขอให้วางแผนในการเดินทางกลับบ้านที่จะเจอกับสภาวะอากาศที่ปั่นป่วนและมีอันตรายนี้กันด้วยนะครับสำหรับโอกาสเกิดฝนตกหนักจากพายุฤดูร้อนจะมีต่อในภาคเหนือภาคกลางไปจนทะลุเช้าวันพุธที่ 20 มีนาคมเลยนะครับระวังครับอย่านอนเพลินลมกระโชกแรงอาจพัดพาหลังคาแบบที่ไม่แข็งแรงปลิวไปได้นะครับนอกจากนี้ต้องระวังสุขภาพเพิ่มเพราะว่าฟ้าหลังฝนจะทำให้อุณหภูมิลดลงฮวบได้ครับร่างกายใครปรับตัวไม่ทันจะไม่สบายเตรียมตัวรับมือกันด้วยนะครับ สำหรับการระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อนก็คือขอให้คุณผู้ชมหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่สิ่งปลูกสร้างและป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงสำหรับพี่น้องเกษตรกรต้องป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดกับผลผลิตทางการเกษตรและสัตว์เลี้ยงของท่านด้วยครับ สำหรับการมีฝนจากพายุฤดูร้อนเข้ามาในช่วงนี้แม้จะแค่ 2 วันคือ 19-20 มีนาคมก็ตามทำให้ชาวภาคเหนือและอีสานจะมีคุณภาพอากาศที่ดีขึ้นหน่อยนะครับโดยเฉพาะถ้าดูจากกราฟของศูนย์สื่อสารการแก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศจะพบว่าชาวอีสานแจ่มสุดเลยครับทนฝุ่นเกินมาตรฐานพรุ่งนี้อีกวันนะครับจากนั้นอากาศจะค่อยๆดีขึ้นส่วนภาคเหนืออากาศก็จะดีขึ้นหน่อยในวันพฤหัสบดีครับ ปิดท้ายเรื่องน้ำเขื่อนประจำสัปดาห์ครับปริมาณน้ำในเขื่อนหลักลุ่มเจ้าพระยาลดลงกว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วอีกเกือบ 2,000 ล้านลูกบาศก์เมตรเลยนะครับย้ำน้ำลดลงเรื่อยๆใครได้ฝนจากพายุฤดูร้อนรอบนี้เยอะๆก็หาทางเก็บน้ำไว้ใช้เองด้วยนะครับ และนี่คือภารกิจ Go Green ประจำวันนี้คุณผู้ชมสามารถร่วมเป็นเครือข่าย Go Green ไปด้วยกันนะครับด้วยการติดตามผมทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ในช่วงของข่าวภาคค่ำตั้งแต่ 19 นาฬิกาเป็นต้นไปและนี่คือโฉมใหม่ของการขับเคลื่อนสังคมไทยครั้งสำคัญกับสถานีเพื่อความมั่นคงทางสิ่งแวดล้อม Channel 5 Go Green พบกันใหม่พรุ่งนี้เพราะนี่คือ360องศา Go Green สวัสดีครับ